เตรียมรับลมหนาวนะคะ มาอีกระลอกหนึ่งจ้า ไทยตอนบนอากาศยังหนาวเย็นนะคะกรมอุตุคาดการณ์ว่าจะยังมีลมหนาวจากจีน พัดลงมาปกคลุมไทยเป็นระลอกระลอกต่อเนื่องจนถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะคะ
เป็นไรครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่พี่รู้ครับ
มีรูมอ่ะ
เลยครับเป็นหนึ่ง
รันดาวไว้ก่อนแล้วกันนะ
มันดังไม่ได้ที่ไม่ลืมครับ
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืม ไปค่ะ ฟาร่าหน้าตึกดีกว่า ทรงฟาร่าหน้าตึก ขณะนี้18โอเค วิหมอนสวยจังเลยอะมีสีชมพูด้วยตื่นเต้น ใช้ดีกว่า เฮ้ยน่ารัก เบาะสวยจังเลยวันนี้ ฉันชอบเบาะ Hello Stylist
ฮัลโหล
วิน้ำกระเด็นใส่เสื้อ
ผู้ประกาศยอดเยี่ยม
อะไร
ผู้ดำเนินรายการยอดเยี่ยม
ฉันกลัวจังเลยสไตลิสต์เวลาเธอพูดอะไรนะ
อุ้ยปลาเยอะมากเลยอ่ะ 85อ่ะกระดก
ใช่ กระดกตูด
แมลงกระดกก้นหน่อยนึง
ก้นกระดก ไม่จะกระเด้งไหมฉันควรจะติดด้านดีกว่าเนาะ
ใช่
ให้ผมมันซ่อนไม้ดีกว่าเนาะ อาจารย์ฉลองรัตน์
อาจารย์ฉลองแล้วนานๆจะมา
พี่ลิซ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะนิว
คิดถึงพี่ลิซ่าที่สุดเลย
จริงเหรอคะ
จริงครับผม
เชื่อได้หรือเปล่า
เออตรงนี้แหละ
เชื่อได้หรือเปล่า เอ๊ะอาทิตย์นี้เราลากี่วันนะ เดี๋ยวนิวเขาจะลงไปตรังแล้วนะ ไปประกวดนางสาวไทยนะ เขาไม่ได้ประกวดนะเขาเป็นพิธีกร
พี่ลิซ่าเป็นไอดอลครับ
อุ้ย
ประกวดกันค่ะไม่ใช่
ไม่ เดี๋ยวอันนี้คืออะไรพี่ตรงเอานี้ออกไปก่อน
อุ้ย
คืออะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่อ่ะพี่ตรงเดินไปแล้วพี่ตรงเธอบอกให้ฉันย้ายข้างไมค์แล้วเธอก็ไม่เสียบให้ฉัน
เลิศมาก อ่ะ มา
เอาไปข้างนู้นนู่น ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
นิวลิ
ได้แก่
เดี๋ยวพี่ลิซ่าจะติวให้ครับเดี๋ยวพี่ลิซ่าจะติวให้หลังจากนี้คือมือหนึ่งของเวทีนางงาม
ได้แก่หมายเลข ไม่ต้องติวระดับ มือหนึ่งก็คือมีมือเดียว <laughs> นิวเขาจะเข้าสู่วงการเวทีนางงามแล้วนะเดี๋ยวนี้
ใช่
ทั่วไทยเผชิญฝุ่นคุยเรื่องอะไรคะเดี๋ยวเราคุยกันก่อนเร็ว
พี่เอาสิครับ
เราก็ว่าจะขายข้าวซอยอย่างเดียว
คุณพลคุณพล
เอ๊ะทุกคน
จะเอา
คุณพล
ตอนนี้ยังนะเดี๋ยวขอพักตรงๆก่อนเลยเดี๋ยวก่อน
ตรงๆหยุดก่อนฉันจะคุยกับนิว
ตรงตรงหยุดก่อนคุณพล
แป๊บนึงครับพี่ตอนนี้
มันดัง
ขอบคุณค่ะ
มีคนคุยอยู่อะไรนะครับผม
พี่ไม่ได้อะไรเลยจ้ะไม่ทราบว่าเขาเปิดไหม
พี่ลิซ่าช่วยขยับหูฟังหน่อยครับ
อ่ะดีแล้วจ้ะตัวเองเปิดเพิ่มอีกนิดนึง
สุดแล้วค่ะ
ที่สุดแล้วเนาะโอเคจ้ะขอบคุณมากค่ะนิวจะโปรยเรื่องอะไรคะ
นั่นสิครับพี่ลิซ่าลิซ่าเอาเรื่องอะไรดี
พี่ก็เอาหนาวเหมือนเดิม
เอาหน่ะคือพวก
นี่รถไฟ EV ต้นแบบหรืออะไร
คนสมัคร Facebook กับ IG อ่ะที่จะต้องคิดค่า Verify ใช่ครับประมาณ500กว่าบาท
หรือ Facebook ก็ดีนะ เราต้องเสียรายเดือน 400 400กว่าบาทป่ะ 414เลยไง
400 กว่าบาท เอาไหมเราคุยเรื่องนี้กันไหม
เอาสี่ก็ได้นะแต่มันจะเริ่มในไทยเมื่อไหร่อ่ะ
ครับผม ยังไม่รู้เลยเริ่มออสเตรเลียก่อน
A 3 4 5 6ค่ะ
ภาษาที่ครับภาษา
ส่วนข่าว4นิวช่วยพี่ตรงพิจิตรแล้วกันค่ะหน้า 2 ค่ะข่าว5ต้องเบรกเนาะพี่เอา
จิครับหน้าสอง
A4 จนจบให้เลยค่ะ
เอซี
ดูแลวหลังสดใสไหมคะ <laughs> ไฟแรงมากเลยตัวเองปรับหลังคาไฟลงหน่อยได้ไหมจ๊ะ กันสาดไฟอ่ะตาพี่พลาดไปหมดแล้วเธอ
เนี่ย
ใช่จากสองตัวนี้หนูกดลงได้ไหมคะหรือหันให้นิวเต็มๆเลยก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่กด
<laughs> พี่ไม่ต้องการแสงมาก ได้ไหมคะ
นะครับ
เอาพี่เสร็จแล้วนะโอเคบ๊ายบายทุกคนโอ๊ยหูตึงจังเลยอ่ะ
ของกล้องนี้ เป็น
ไม่ใช่สายเขาดึงไม่ตึงเดี๋ยวก่อน1 นาทีเพื่อนๆอ่ะหายใจเข้าลึกๆอาจารย์ฉลองรัตน์ วันนี้วันจันทร์อ่ะบอกตัวเอง20 กพ 66บ๊ายบายเจอกันช่อง16นะคะจุ๊กกู